พี่ชอยครับวันนี้ได้ฤกษ์บวงสรวงซีรีส์ของเราแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันดีนะคะ ได้บวงสรวงซีรีส์ HarmonySecret ดีลลับฉบับเล่นเล่ห์ค่ะ ซึ่งก็เป็นซีรีส์เรื่องใหม่ของพวกเรานะคะ ก็ ตอบโจทย์ตามใจแฟนคลับก็แล้วกันที่แบบอยากเห็น
อืม
งานของลูกหมีซอนญ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราก็เลยเสิร์ฟให้
แล้วเรื่องราวเป็นยังไงครับในซีรีส์
เรื่องราวเป็นยังไง เรื่องราวของผู้หญิงสองคนค่ะที่ เกิดมาในตระกูลร่ำรวย แล้วก็มีภารกิจบางอย่างที่ต้องมาเป็นคู่แข่งกัน ต้องมาเอาชนะกัน แต่ว่าลึกๆลับๆข้างหลังนั้นเขาแอบรักกัน ก็เลยต้องดูว่าจะมีดีลลับอะไรกัน แล้วก็ จะตกลงกันยังไง จะสรุปกันได้ยังไงค่ะ
ก่อนหน้านี้เห็นแบบปล่อย pilot ออกไปแบบกระแสตอบรับแบบเกินคาดมาก
ใช่ค่ะ ไพลอตตอนนี้น่าจะเท่าไหร่คะ
วัน6.6 ล้านได้ป่ะ
ส่วนใกล้ๆจะ7 ล้านค่ะ ภายในเวลาอันรวดเร็วต้องขอบคุณบรรดาแฟนคลับทั้งหลาย ที่แบบช่วยกันปั่นเต็มที่เลย คนนี้คงดูกันหลายรอบ
แล้วตัวละครใครเล่นเป็นรับบทเป็นใครบ้างครับ
เอาเราเริ่มจากแบบคุณพ่อก่อนไหมคะ
อ่าคุณพ่อไปคุณพ่อก่อน
คุณพ่อเลยค่ะ คุณพ่อคะคุณพ่อสองพ่อ
เอาคุณพ่อสองคน
สองพ่อก่อน
อ่าพ่อมาพ่อมา
คุณสองพ่อเลยค่ะ
สองพ่อสองพ่อก่อน
พ่อเชิญเลยค่ะ
ใครเป็นพ่อใครยังไงบ้างคะ
มาเลยครับพี่
มาคุณลูก
พี่เอิร์ธเชิญ
คุณลูกครับ
คุณลูก
พี่เอิร์ธเชิญ
เชิญเลยครับไม่เป็นไรครับ
ครับ
ครับพี่
ครับก็เป็น
สองคุณพ่อ
สองคุณพ่อครับ
คือสองครอบครัวนี้ค่ะเขาเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวด้วยกันทั้งคู่ไม่มีแม่ ทั้งคู่เลย เพราะฉะนั้นก็จะมีพ่อ ที่รักและดูแลและ กดดันคนละแบบ
เออ
เชิญค่ะ
ก็เป็นคุณพ่อที่ออกแนว ไร้หัวใจนิดนึงครับก็จะกดดันลูก
อืม
มากๆแล้วก็จะดูดุในสายตาลูกแล้วก็สายตาคนรอบๆครับ
ใช่ค่ะ
อย่าง ต้องให้ลูกมองพ่อดีกว่าให้ลูกมองพ่อ
อ่าต้องเออต้องให้เออใช่ของมี
ลูกมองพ่อดีกว่าลูกมองพ่อ
ของมีนี่จริงเลยก็คือคุณพ่อนี่ในเรื่องก็คือดุแล้วก็มีความแบบกดดันเราก็คือมีน้ำตาและเลือดทุกซีนเวลาพ่อด่า ส่วนของมีอ่ะของลูก
คุณลูกครับคุณลูกครับ
ของหนูจะเป็น น่ารักออกแนวน่ารักค่ะพ่อลูกน่ารักผูกจิตกันค่ะแต่ว่าก็กดดันเหมือนกัน
เออ กุ๊กกิ๊ก
<laughs> กดดันเล็กๆกดดันทางอ้อมค่ะ
ค่ะอืม
คุณพ่อเป็นไงคะ
ครับก็ได้คงต้องเป็นแบบ ครอบครัวที่ดูเหมือนจะอบอุ่นครับเหมือนจะอยู่ใกล้ชิดกันแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องราวของความกดดันอะไรบางอย่างที่จะเข้าไปต้องรอดูครับ
อ่า อ่า อ่าใช่
รู้สึกไงบ้างคะได้มาเล่นกับนักแสดงรุ่น
เชิญน้อง
โอ้โห
เด็ก
รุ่นสำหรับเรื่องครั้งแรกเลยเนาะครั้งแรกเลยได้มีโอกาสได้เล่นด้วยกันกับน้องๆก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวเหมือนกันค่ะ
โอเคค่ะ
ครับ
ใครต่อไปคะอ่ะ
อ่ะลูกหมีซอนญ่าเลย
ผู้ชายคนเดียว
เอาผู้ชายคนเดียวก่อนดีกว่า
ปังปอน
พี่ปอนขอฝากพี่ชายด้วย
ครับ สวัสดีครับ ก็รับบทเป็นราเชนครับผม ก็ character ของราเชนก็จะเป็นหนึ่งนักธุรกิจครับที่เข้ามาพัวพันเกี่ยวกับธุรกิจของทุกคนครับ แต่ว่าจะเข้ามาด้วยจุดประสงค์อะไรก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับ แล้วก็
เป็นคนดี
ไม่ดีแล้วก็ไม่เลวครับผม พูดอย่างนี้ดีกว่า
อันนี้กลับมาร่วมงานกับพี่ชอตอีกครั้งเป็นยังไงบ้างพี่ปอน
ก็ดีใจครับ แล้วก็คงตั้งใจเหมือนเดิมครับผม ก็ยินดีมากๆสำหรับการครับ
กลับมาเหรอไม่ได้ไปไหน
ไม่ได้ไปไหนอ่ะ
ครับ
ไม่เคย
ไม่เคย ใช่ครับ
แล้วตัวละครเราจะสร้างสีสันอะไรบ้างในซีรีส์เรื่องนี้ครับตัวละคร
ครับ มีอยู่แล้วครับ เพราะว่าตัวละครผมเนี่ยจะต้องเข้าหาทั้งลูกหมีแล้วก็ซอนญ่าเลย แต่ว่าจะเข้าหาด้วยจุดประสงค์อะไรเข้าหาแบบไหนด้วยวิธีใดก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับ
ผมเตรียมรับ feedback หรือยังครับ
ประมาณนึงครับผมแต่เบาๆนะฮะ เดี๋ยวรับไม่ทัน
หรือเราอาจจะเป็นดีลลับอีกดีลหนึ่งหรือเปล่า
บอกไม่ได้ครับผม มองหน้าอยู่นี่ฮะพูดไม่ได้ฮะ
นายยืนคุมนายยืนคุม
ใช่ครับ
โอเคค่ะอ่ะคุณเลขาค่ะ
อะไรค่ะก่อน
เลขา
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใครเป็นเลขาใครคะ
โอเค
ค่ะแยมค่ะรับบทเป็นเลขาของคุณไอค่ะ
ค่ะจีค่ะรับบทเป็นเลขาของคุณเมย์ค่ะ
ตัวละครของเราสองคนเป็นยังไงบ้าง
อืม
ในเรื่องนี้
ค่ะตัวละครแยมก็จะเป็นเลขาที่ทุ่มเทกับการทำงานให้กับคุณไอมากไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือว่าการทำภารกิจอะไรที่คุณไอมอบหมายให้ค่ะใช่
อืม
ของหนูก็ตั้งใจทำงานเหมือนกันค่ะแล้วก็นิ่งสุขุม แล้วก็แอบชอบเจ้านายตัวเอง
เอ้า
แอบชอบใช่ไหม
แต่ว่าแต่ไม่เผยความรู้สึก
แล้วคู่ของเราล่ะครับคู่ของเรา
เอ่อ อ่ะ
อาจจะมีกัดกันบ้าง
ค่ะอาจจะหยุ่มกันเยอะอยู่
<laughs> อาจจะมี
หยุ่มหยุ่มใช่ไหม
ค่ะ
อยู่กันเยอะเลย
ใช่ เยอะเลยค่ะ
<laughs> ใช่
โอเคค่ะ มา
ค่ะโอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคก็ถึงตาของหนูนะคะก็ลูกหมีนะคะรับบทเป็นไอค่ะไอวารินค่ะ
ค่ะสัญญานะคะรับบทเป็นเมวิกาค่ะ
เพิ่งเปิดกล้องถ่ายทำกันไปเป็นยังไงบ้างตั้งแต่เราถ่ายทำมา
ก็
สนุกไหม
ประมาณจริงๆเราถ่ายไปประมาณ2คิวนะคะแล้วก็อย่างที่แม่บอกเลยว่าแม่บอกว่าเรื่องนี้เราเสิร์ฟคือตอนที่หนูอ่านหนูก็คิดว่ามันเสิร์ฟแล้วแต่พอตอนที่หนูเล่นจริงๆอ่ะคือมันเสิร์ฟไปยิ่งกว่านั้นอีกเพราะว่า
อ่า
ใช่แต่ว่ามันเป็นความเสิร์ฟที่ใหม่ใหม่ขึ้นค่ะหมายถึงว่าอย่าง
ใช่ค่ะ
ผลงานที่ผ่านมาของพวกเรามันก็จะมีความร้อนแรงในแต่ละเรื่องที่ต่างกันค่ะอย่างเรื่องที่เราก็จะมีความร้อนแรงเรื่องดราม่าด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้ก็จะร้อนแรงเรื่องธุรกิจค่ะแล้วก็ความรักก็ประมาณหนึ่งค่ะค่อยๆพัฒนาไปค่ะ
อืมค่ะ ใช่
แล้วที่ว่าเสิร์ฟนี่จะเสิร์ฟมากกว่าใน pilot ไหม เสิร์ฟมากกว่าใน pilot ไหมแฟนๆถามมา
ไหนไหนดูสิ
มัน
มันเสิร์ฟคนละแบบมากกว่าด้วยความที่แบบเหมือนป้าโอ๋พุ่มกับอ่ะเขา เหมือนพูดว่าการที่เลเวลของการเสิร์ฟอ่ะป้าโอ๋อยากให้ไล่ไปเรื่อยๆมันมีเลเวลตั้งแต่เลเวล1 2 3 4 5มีแล้วรู้สึกว่า EP ตั้งแต่1ถึง8อ่ะมันมีความเสิร์ฟหรือว่าความโรแมนติกอ่ะแตกต่างกันรู้สึกว่ามันมีแบบ dynamic ในเรื่องมากๆก็เลยอยากให้ทุกคนติดตามเหมือนกันค่ะเรื่องนี้รู้สึกว่าเล่นเองก็ยังรู้สึกว่าสนุกแล้วก็ด้วยความที่พอมีน้องๆเลขาเข้ามามันเป็นสีสันของเรื่องอ่ะเหมือนดูละครซิทคอมนิดนึงด้วยเวลามีตัวของเลขาสองคนนี้มันมีความหยุ่มกันน่ารักค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อย่างเราถ่ายไป2คิวแล้วอยากให้เมาส์กองละครหน่อยเป็นยังไงบ้างสนุกสนานขนาดไหน
โห
ทีมงานเป็นยังไงพี่ชอตเอยอะไร
สนุกค่ะใช่วันแรกก็คือถ่ายกันไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะก็มีหลากหลายอารมณ์ในวันนั้น
ใช่ค่ะ ก็บรรยากาศกองก็จริงๆการทำงานกองเนี่ย ค่อนข้างจะเป๊ะด้วยความที่ป้าโอ๋ก็เป๊ะด้วยแล้วพวกเราก็ต้องมีเวลา on แล้วที่ค่อนข้างกระชั้นชิดทุกอย่างมันเลยต้องค่อนข้างเป๊ะในการทำการบ้านการเตรียมตัวแต่ว่าความสนุกมันก็คือความที่เราอะตั้งใจมาเนี่ยแหละรู้สึกว่าเวลาที่ถึงเวลาเราเล่นปุ๊บเราเล่นได้หลายแบบมากขึ้นเวลาเราทำการบ้านมาดีๆรู้สึกว่าหมีว่าสนุกเนาะแล้วก็คนในละครในตัวละครมันเยอะขึ้น
ใช่ ใช่
การที่พวกหนูแบบแอฟแฟร์เล่นกันแบบสองคนหลักๆเรื่องนี้มีความแบบหลากหลายมีคุณพ่อด้วยมีเลขาด้วยมีคนอื่นด้วย
สนุกขึ้น ใช่ค่ะ
เราพูดถึงพี่ปอนเราหน่อยที่แบบจะมาเป็นอีกดีลลับหนึ่งของเรา
โอ้โห อยากมากเลยเนี่ยอยากเล่นกับพี่ปอนมากเลยเนี่ย
ยังไงนะ
รู้สึกว่าอยากเล่นกับพี่ปอนมากสีสันของเรื่องเลย
ตานายด้วยนะมองแล้วนะ พูดดีๆนะ
<laughs> ค่ะเพราะว่าพี่ปอนคือตัวที่ทำให้เรื่องมีความแบบเข้มข้นดราม่าเนาะ
ใช่ใช่จริงๆทุกตัวละครมันเติมเต็มทางเรื่องให้
อืม
complete มากๆเลยค่ะแต่พี่ปอน่าจะแบบตัวเต็งอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
คือเรียกได้ว่าเรื่องนี้พี่หล่อที่สุดว่างั้น
เรื่องนี้
ไม่คือเรื่องเนี้ยรอติดแฮชแท็กเลยค่ะปังปอนแล้วแบบมาทำไมหรืออะไรอย่าง
แฮชแท็กปังปอน
อ่า
เงี้ย
save ปังปอนแล้วกันเดี๋ยวช่วย save
เซปังปอนเลย
แสดงว่าต้องมีอะไรอยู่แน่ๆ
ม
จ้าด
เลยใช่ไหมี
ี
ค่ะมาหูตั้งแต่ EP แรกก็เริ่มแผงฤทธิ์ละพี่ปังปอน
เมื่อกี้เราพูดถึงคุณพ่อแล้วอยากจะให้ขยายความหน่อยกับคุณพ่อของเราแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
อืม
โอเคค่ะเอา
ค่ะของตัวเมวิกาคือเขาเติบโตมาด้วยความรักค่ะครอบครัวค่อนข้างจะสมบูรณ์มากๆเลยแล้วก็เรื่องธุรกิจอะไรเงี้ยค่ะจะแบบไม่ได้เหมือนทางครอบครัวของไอวารินคือเขาจะค่อยๆพัฒนาในเรื่องของธุรกิจจนแบบเป็นบริษัทของซูพีเรียในวันนี้อะไรเงี้ยค่ะซึ่งเขาก็จะมีวิธีการสอนลูกของเขาที่แตกต่างกันอันนั้นก็กดดันเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าไม่กดดัน <laughs> แต่ว่าเป็นความกดดันที่แบบ
กดดันด้วยความรัก
ใช่กดดันด้วยความรักและความหวังดีซึ่งเราก็เป็นคนที่เชื่อพ่อเราด้วยไงพ่อพูดอะไรก็โอเคทำตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออ ส่วนของหมีก็คือโอ้โหแตกต่างกันแบบสิ้นเชิงเลยค่ะคุณพ่อหนูก็จะเป็น feel แบบดูกดดันโหดโหดเลยเห็นหน้าแบบนี้โหดเลยยิ้มยิ้มแบบนี้ในเรื่องคือแบบตั้งแต่เด็กจนโตคือเข้มงวดกับเราแล้วมันก็จะมีแบบคลายปมนู่นนี่นั่นตอนแบบท้ายๆก็เลยต้องไปดูกันว่าจริงๆแล้วตัวละครของหมีกับพ่อเนี่ยมันมีเรื่องราวแล้วก็มีแบบความลับเหมือนกันนะเป็นอีกดีลลับของหมีกับพ่อเหมือนกันนี่ก็อยากให้ติดตามค่ะ
คุณพ่อโหด
เอ้ยพูดถึงพี่โอ๋พุ่มกับของเราอีกหน่อย
โอ้ยพ่อโออยู่ไหนอะ
เป็นยังไงเป็นการทำงานกับพี่โอ๋เป็นไง
โอ้
เป็นการทำงานครั้งแรกเลยค่ะกับพี่โอแล้วก็สนุกมากเลยนะคะพี่โอเป็นคนที่เป๊ะมากๆเลยก็คือทำการบ้านทั้งอ่านนิยายแล้วก็อ่านบทมาแบบแน่นมากๆก็คือจะพูดถึงความต้องการว่าแบบโอเคซีนนี้จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ชัดเจนมากๆทำให้ลูกหมีสามารถแบบตรงไปตรงมาแล้วก็ไม่ค่อยเขวเลย
อืม ใช่ค่ะแต่ว่า
ใช่
ถึงเวลาเอ้ยแกอยู่ไหนเนี่ยอยากจะบอกถึงเวลา
กลับไปแล้วกลับไปแล้วเขารีบ
เอาเหรอ
กลับบ้านเนอะ
ไปธุระ
ถึงเวลาแกเครียดเนี่ยแก
ไปแล้วเมาได้
จริงจังนะแต่ว่าแกเป็นคน่แบบเครียดเรื่องงานก็ส่วนงานแต่พอเลิกแบบเรื่องงานปุ๊บแกก็จะแบบดูแลเราเหมือนแบบเหมือนลูกสาวเลยอ่ะคือแกน่ารักมากๆค่ะแต่ว่าเรื่องงานก็คือต้องเป๊ะเหมือนกันค่ะ
ใช ใช่รีแลกซ์มากๆเลยค่ะ
ครับ
ใช่
ทีนี้อยากถามพี่เอกสักนิดนึงนะครับด้าน production
ครับ
ของซีรีส์เรื่องนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้เชนเราแบบจัดเต็มมาโดยตลอดเรื่องนี้จะเป็นไงบ้างครับ
เราก็มี standard ของเรา <laughs> ในการทำงานนะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างจะอยากให้ออกมาคือ
อืม
พอความเป็นแบบนิยาย sapphic เนาะแล้วก็เป็นเรื่องแบบว่าผู้หญิงผู้หญิงกันอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็อยากให้ทุกอย่างมันดูสวยงาม นะครับทั้งเรื่องของ production การเล่าเรื่องอ่ะแน่นอนก็มีเส้นเรื่องที่สนุกอยู่แล้วเพราะว่าตัวละครหลักเนี่ยเขามีทั้งฉากหน้าแล้วก็ฉากหลังที่มันแตกต่างกันตามชื่อเรื่องเลยครับมันคือดีลลับ
อืม
เพราะฉะนั้นขึ้นชื่อว่าดีลลับเราก็คงต้องค่อยๆแกะดูว่าความลับมันจะถูกเปิดเผยหรือเปล่าหรือดีลที่ว่านี้มันจะมีดีลอะไรกันบ้าง ดีลกัน ลับขนาดไหน อะไรอย่างนี้
ในแง่ production <coughs> โทษค่ะในแง่ production คงเป็นแบบ production สวยๆอะค่ะ
ใช่
เพราะเรื่องนี้มันจะไม่ใช่สไตล์แบบระเบิดภูเขาเผากระท่อมแบบ ท่านขุนหรืออะไรอย่างเงี้ยเนอะแต่ว่าสวยงาม
<laughs> ใช่ครับ
อยากให
ทุก ซีน้ที่ออกมา
แฟนคลับได้เห็นอะไรที่สวยงามทุกซีนค่ะ
ครับ
พี่โอก็จะประดิษฐ์ประดอยแบบมากมากมาก2
<laughs>
วันที่ผ่านมานั้นแบบประดิษฐ์มากพี่โอแบบตั้งใจมากสวยงามมาก
ก็สวยจริงครับก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าบนเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันเกิดขึ้นเพราะความรัก เพราะฉะนั้นสิ่งที่นำเสนอก็คงเป็นเรื่องของความรักนะครับของคนสองคนแต่ก็ มันก็ไม่ใช่แค่สองคนอ่ะเนาะ มันก็อาจจะมีอีกหลายคน
อีกหลายๆคน
<laughs> แถวๆนั้นอะไร
เรื่องของความรักที่เป็นความลับ
แถวๆนะ
ใช
ความรักที่ไม่สมบูรณ์
่ โดยมีตัวเสียมด้วยตัวเสียมมีตัวเสียมด้วย
มีทั้งมีหมดค่ะมีทั้งตัวเสี้ยมมีทั้งตัว conflict มีทั้ง
อืม
ตัวส่งเสริมมีทุกอย่างเลย
พี่ชอตแล้วอย่างใน part ของตัวบทที่เราดีไซน์มาว่าเขียนมันยากไหมพี่ก่อนจะมาเป็นซีรีส์เรื่องนี้ครับ
ก็ถามว่ายากไหมก็ยากนะคะเพราะว่าพอ based on novel มัน base จากนิยายด้วย
ครับ
ซึ่งบางครั้งต้องบอกว่าการ เขาเรียกว่าอะไรดัดแปลงแล้วกันเนอะมาจากนิยายเราค่อนข้างซีเรียสค่อนข้างเครียดทุกทีเพราะว่าก็จะมีแฟนคลับที่เป็นคนอ่านที่เขาได้อ่านและเป็นแฟนคลับของหนังสือด้วยแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับว่า การอ่านเป็นหนังสือกับการดูเป็นซีรีส์มันเป็นคนละเรื่องกันเลยมันก็เลยจำเป็นต้องมีการปรับคือเอาง่ายๆค่ะหนังสืออะจะบรรยายว่านางเอกนั่งเศร้าร้องไห้ไป18หน้าก็ได้
ครับ
แต่ในซีรีส์มันมานั่งร้องไห้อยู่18หน้าไม่ได้เนี่ยเพราะฉะนั้นโดยความยาวของซีรีส์อะไรมันก็อาจจะมีการแบบ add เพิ่มเติมเรื่องเลยโดย based on พื้นฐานเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตรงนั้นแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่บอกว่าเราค่อนข้างตอบโจทย์ คนแฟนคลับที่อยากดูว่าเขาอยากดูอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าก็พยายามเดาใจแล้วก็ทำให้ดีที่สุดละกัน
ก็คือแน่นอนว่าทั้งแฟนนิยายแล้วก็แฟนซีรีส์ได้อรรถรสแน่นอน
ใช่ค่ะใช่คุยกับคุณนักเขียนด้วยค่ะว่าเราจะมีการปรับขยับนะอะไรอย่างเงี้ยกับคนเขียนบทเมื่อกี้อยู่แถวๆเนี้ย ก็ใช้เวลากับเรื่องบทกันค่อนข้างนานนั่นก็จริงแค่ซีรีส์8ตอนเองแต่ทำบทนานมากค่ะ
ใช่ว่าเราปรับเยอะไหมครับในตัว จากนิยาย
ปรับแต่อยู่บนพื้นฐานเดิม ค่ะไม่ได้แบบเปลี่ยนเรื่องไปเลยหรือเปลี่ยนอะไรไปเลยไม่ทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานเดิมหมด
สุดท้ายอยากจะได้ดูกันตอนไหนครับแฟนๆจะได้ดูตอนไหน
โอ้
ทันใดนั้น
ทันใดนั้นก็ เรียกว่าแป๊บเดียวเท่านั้นแป๊บเดียวมีเวลาให้พี่ทำงานไม่นานมาก <laughs> แต่ก็เดี๋ยวเดือนหน้าก็ได้ดูแล้วครับนะครับเริ่มตอนแรกนะครับ 26 กรกฎาคมครับทุกวันเสาร์ 4 ทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็ดูเวอร์ชั่นนะครับ uncut
เนี่ยค่ะขอเชิญทางไอชีอีค่ะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
part นี้เลยครับดูเวอร์ชัน uncut ได้ที่ไหนครับ
อ่ะผู้
โอ้เวอร์ชัน uncut ได้บนแอป iQIYI และเว็บ iq.com ที่เดียวเท่านั้นนะคะฝากด้วยค่ะ
ฝากอะไรหน่อยสิคะโคโค่
ฝากซีรีส์ Harmony Secret นะคะบนแอป iQIYI นะคะ
เป็นทางไอชีอีค่ะก็ต้องบอกว่าซีรีส์ของ Chain Original เนาะก็จะดูกันที่ไอชีอี
ครับ
iQIYI ค่ะ
กันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วค่ะ
พูดถึงพี่ชอตกับการร่วมงานกับไอชีความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง นิดนึง
ก็เป็น partner เป็น partner ที่น่ารักเป็น
ที่น่ารักมากเพราะว่า support
partner ที่ทำให้มีโอกาสได้เผยแพร่งานของเราออกไปในอีกหลายๆประเทศนะคะ ก็เลยต้องแบบขอบคุณไอชีอีด้วยที่แบบ
ขอบคุณด้วยค่ะ
และไอชีอีล่ะคะเริ่มงานกับเชนเป็นไงบ้างคะ
โอ้ยรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะเพราะเป็นโอกาสอีกครั้งที่ได้ร่วมมือกับทางบ้านเชนนะคะในซีรีส์ Harmony Secret นะคะแล้วก็ได้นักแสดงทั้งเก่งๆทั้งนั้นเลยค่ะรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอย้ำวันอีกทีครับวัน
เอาพี่ไอขาวันอีกทีค่ะ
ครับผม <laughs> นะครับเริ่ม 26 กรกฎาคมนี้นะครับทุกวันเสาร์นะครับเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับทางช่องวัน 31 แล้วก็ดูเวอร์ชัน uncut ได้ที่แอปพลิเคชัน iQIYI และ iq.com ครับ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณ
ขอบคุณทุกคนนะ
ะขอบคุณ
มากค่
ครับ
ทุกคนนะคะ
ะ
ไหน ถ่ายรูปอีกหนึ่งถ่ายรูปอีกหนึ่งทีค่ะมา
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปอันนี้เหรอเอามา
อ่าครับ ครับมา
ชิชิกันนอย เขียนไว้ได้ ทำอะไรดี
ครับหนึ่งสองสาม กล้องอื่นเลยครับ
ภาพนิ่ง ภาพนิ่งจะ bye bye